ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มการสอนวิธีวอร์ดกันแล้วกัน ทำให้ทางการเนี่ย
I got broads in Atlanta, twisted the lean in the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the van. Legacy, family.
ก็ ward ในเลนเนี่ย ถ้าเราเจอพวกตัวดึงเนี่ย เราควรจะคุม bush นี้ให้ได้เนี่ย bush เนี้ย bush ตรงกลาง เพราะถ้าเราคุมนี้อันนี้ได้เนี่ย เราจะสามารถที่จะ เขาเรียกอะไรไงดี ลดพื้นที่ที่เขาจะแบบว่ากด skill ออกมาจากพุ่มได้อะคือการกด skill ออกมาจากพุ่มอะ มันก็มีผลกับทุกตัวแหละ แต่ตัวดึงอะมันแค่ผลที่ตามมามันจะร้ายแรง ถูกไหมแบบว่าโดนดึงกันนะ แล้ว อย่างต่อไปของเลนก็ basic เหมือนที่ทุกคนรู้ คือก็ควรคุมตรงนี้ไว้ ไม่ว่าเราจะเป็นฝั่งไหนก็ตามคุมไว้ให้หมด นะสมมติผมอยู่ซ้ายล่างเนี่ยผมก็คุมนี้ เราเลือกสักฝั่งหนึ่งถ้าเนี่ยผมเป็นสีฟ้าใช่ไหม ถ้าเรานำเนี่ยเราสามารถที่จะคุมตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าผมตามเนี่ยผมต้องคุมแค่ตรงนี้ เพราะอะไร เพราะส่วนใหญ่อะ ward อะเราควรจะวอร์ดในที่ที่เราแบบว่า คุมได้อะ ถ้าผมวอร์ดตรงเนี้ย แต่อีกฝั่งเขาแค่เดินมาปัก pink เงี้ยปัก control ward อะแล้วผมก็ไปกันวอร์ดตัวเองไม่ได้ มันก็เหมือนกับไม่มีค่าอะไรถูกปะแต่ว่าถ้าผมเป็นฝั่งรับเนี่ย ฝั่งรับตรงนี้ใกล้ป้อม ผมสามารถมาคุมได้เนี่ย ถ้าเขามีใครมาผมก็สามารถมาสู้เพื่อเอายึดพื้นที่ได้ นี่ก็จะเป็นแบบว่าเป็น concept ง่ายๆของ การไอ้นี่เป็น concept ง่ายๆของการคุมวอร์ด การว่าเราควรจะวอร์ดตรงไหน ไหนแล้วลอง ถ้าสมมติเราไม่คุมตรงนี้ล่ะ เอ้ย เราสามารถคุมไปได้ลึกไม่มากกว่านี้หรือเปล่าถ้าแบบว่ามีแค่ตรงนี้เหรอข้างๆเลนไม่ นี่ผมจะไปยกตัวอย่างผมเป็นสีฟ้าเหมือนเดิมนะ เป็นฝั่งซ้ายล่าง เราสามารถยืดวอร์ดเนี่ยเข้าไปได้ ตรงนี้ เนี่ยไม่ต้องมีอันนี้ เนี่ยไม่ต้องมีตรงนี้ เข้าไปตรงนี้ หรือลึกเข้าไปอีกก็เข้ามาเป็นตรงนี้ได้เหมือนกัน คือมันอาจจะให้vision เราที่น้อยกว่า แต่ว่าการที่อีกฝั่งต้อง control ward ตรงเนี้ย มันเกินไปอ่ะ เข้าใจปะมัน control ward นี่มันไม่ได้อะไรนอกจากตัด ward แต่ถ้าเขา control ward ตรงเนี้ยมันคือ เป็นวอร์ดที่ดีบวกกับตัดด้วย ส่วนฝั่งสีแดงนะครับ เราก็ ถ้าเราวอร์ดลึกได้เนี่ย เราควรจะวอร์ดนี่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ไม่ต้องจำเป็นต้อง มันลึกได้มากกว่านี้ หรือตื้นได้มากกว่านี้ขึ้นอยู่กับเกม คือเรื่องต่อไปเนี่ยที่จะพูดก็จะเป็น เรื่องกลางเกม คือกลางเกมอะ วอร์ดอะ เราก็จะ ward ตาม objective ที่เราจะเอา objective เนี่ยไม่ใช่แค่มังกรกับ Baron นะ objective เนี่ยมันจะเป็นป้อมด้วย สมมติผมอยากได้ป้อมกลางอะ ผมต้องวอร์ดไง อย่างแรกเลยคือควรจะมีซ้ายขวาก่อน แต่มันไม่ต้อง fix นะ มันไม่ต้อง fix ไม่ต้องไม่เชิงซ้ายขวาดิอย่าแบบ อ่ะซ้ายขวาก็ได้ ซ้ายขวาแล้วกันเพราะว่าอ่ะเอาป้อมกลางผมควรจะแบบมาไม่ต้องเป๊ะเนี่ยเห็นปะวอร์ดอันเนี้ยวอร์ดของต้นเนี้ยผมไม่ได้วอร์ดที่เดียวกับตรงนี้นะ เราวอร์ดคร่าวๆระหว่างเกมอะเราไม่ต้องแบบว่า คือการวอร์ดอะมันไม่ใช่มีที่ที่ต้อง fix ว่าเกมนี้ต้องวอร์ดอย่างนี้ทุกเกมไม่มีไม่มีไม่มีจริงๆแต่แค่จะมีช่วงต้นเกมเนี่ยที่ ไอ้ตรงพุ่มเนี้ยผมจะเรียกว่าพุ่มปีกแล้วกันเหมือนเป็นแบบว่าปีกของ เลนกลาง คือพุ่มปีกอะเนี่ยสองพุ่มเนี้ย ควรมีอยู่ในต้นเกมเพราะว่าทำให้ป่ากับกลางอะเล่นง่ายแต่ว่าพอเข้ากลางเกมอะถามว่าจำเป็นไหมไม่จำเป็นแต่มีก็ดีแล้วobjective เราคือป้อมกลางใช่ไหม ถ้าผมมาแบบเสมอๆเนี่ยผมก็จะวอร์ดแค่นี้แต่ถ้าผมนำเนี่ยผมจะวอร์ดนี่เลย ผมจะวอร์ดนี่เลย วอร์ดเพื่อดูว่าเขาเข้ามาแบบยังไงเนี่ยเห็นปะ ถ้าเขาจะมากันหรือเขาจะมาอ้อมเราเนี่ยเราเห็นหมดเลย แต่เราก็คงจะไม่เห็นจากรูที่แบบว่ามาจากเลนข้างๆเลยแต่เราเอาแค่ตรงนี้ก่อนเท่าที่เราทำได้ เนี่ย แต่ อาจจะคือบางคนก็อาจจะจำเป็นภาพนี้ใช่ปะแต่ว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นสองอันนี้นะ ดูเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างว่ามีวิธีวอร์ดอีกอย่างอื่นอีกตรงนี้ นี่ตรงนี้ อันเนี้ยดีมาก เพราะว่าเขาอาจจะเห็นไอ้แบบเราจะเห็นว่าเขาเดินเข้ามาเลนในเลนหรือยัง การที่เห็นคนเดินเข้าเลนนี่เป็นอะไรที่สำคัญมากเลยเดี๋ยวผมจะพาไปอีกเรื่องนึงคือวอร์ดกลางเลน แล้วซึ่งตรงเนี้ย เป็นที่ที่คือที่ที่วอร์ดดีอ่ะคือเป็นที่ที่ให้เราเห็นข้อมูลได้แบบเร็วแล้วก็อีกฝั่งตัดยากอันนี้ตัดยากเพราะเขาต้อง ping ตรงเนี้ย แล้วแบบ มันเหมือน ping ตรงเนี้ยมันเหมือน ping มันเหมือน control ward ตรงเนี้ย ที่ปักไปก็แบบ มันแบบ ต้องขนาดนี้เหรอมันก็คงต้องขนาดนั้นแหละคือมันต้อง มันรู้สึกปกติเวลาเราแก้วอร์ดเราจะรู้สึกแบบ เราได้ใช่ปะแต่พอเราแก้วอร์ดอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า เราทั้งได้ทั้งเสีย เออเราเพราะว่าเราต้องปักในที่ที่แปลก ก็ยกตัวอย่างต่อใช่ไหมก็จะมีตรงนี้ ตรงนี้ลึกเข้ามาอีก เนี่ยเห็นปะเราเห็นหมดเลยเนี่ยใครจะมากันกลางจากแบบว่าจาก map จาก เขาเรียกอะไรมาจากบ้านอย่างเงี้ยจะเห็นหมดเลย แล้วเรื่องต่อไปเดี๋ยวผมจะบอกคือวอร์ดกลางเลนวอร์ดกลางเลนนี่มันแบบ oh my god ผมไม่รู้จะเน้นยังไงคือวอร์ดกลางเลนอะ ในช่วงต้นเกมเนี่ยที่ mid lane เขาจะ ward กันอะเขาจะ ward เพื่อดู rotation หรือวอร์ดการเดินของ mid lane อีกฝั่งว่าเขาขึ้นบนหรือขึ้นล่าง เนี่ยถ้าเขาขึ้นบนเนี่ย ward เนี่ยจะ spot เขาจะเห็นเขา เนี่ยจะลงล่างก็เห็นตลอด แต่สำหรับ support เนี่ยวอร์ดเนี่ยคืออะไร วอร์ดเนี่ยเป็นวอร์ดเอาไว้ดูว่าแบบ พอเขาเคลียร์ minion เสร็จอะเหมือนกันเขาจะเดินไปไหนหรือเขาอยู่ในเลนหรือเปล่าหรือมีใครอยู่ในเลนบ้าง ซึ่ง มันเป็นอะไรที่สำคัญมากเลย เพราะว่าลีกมันเหมือนกับเป็นเกมนับเลขอะที่จริง ในจำนวนคนที่มากกว่าหรือเท่ากันอะหมายถึงโดยเฉพาะมากกว่าเราควรจะชนะตรงนั้น ค่าฝีมือเราเท่ากันนะ ไม่นับเรื่องฝีมือ เนี่ย เพราะวอร์ดกลางเลนเนี่ยดีมาก วอร์ดกลางเลนมีแค่ตรงกลางไหมไม่ สมมติผมนำเลนล่าง ผมวอร์ดนี่ก็ถือว่าเป็นวอร์ดกลางเลนเหมือนกัน ผมวอร์ดนี่ เนี่ยถ้าเกมไหนผม snowball เลนล่างเนี่ยผมจะวอร์ดอย่างนี้เลยเนี่ยสามที่นี้ส่วนใหญ่ ผมเห็นเดินคนเดินเข้าเลนว่ากี่คนมี AD มากับ support ไหม ผมเห็นป่าที่กำลังจะมาฟาร์มทำอะไรอยู่ เวลอะไรของเท่าไหร่ ผมเห็นเลนกลางที่อาจจะเดินมา แต่ว่า ก็มันไม่ได้ บางวอร์ดมันก็อาจจะแบบว่าไม่ได้ทำหน้าที่นั้นอย่างเช่นวอร์ดเนี่ยที่จะเห็นเลนกลางเนี่ยบางทีเลนกลางผมอาจจะเสียเปรียบใช่ไหมเขาอาจจะเดินเข้ามาจากปีกก็ได้ถูกไหมเดินเข้าแม่น้ำเนี่ยผมก็จะไม่เห็น อันเนี้ยมันก็ต้องมาจาก pink ward หรือว่า control ward ไม่ก็มาจากเพื่อนร่วมทีมเราละให้แบบว่าช่วยเราอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละ เราเล่นของเรา แล้วอ่ะเฮ้ยเราถ้าตามอ่ะ ถ้าตามต้องวอร์ดไงอ่ะแบบว่าถ้ามีวอร์ด3ต้น ก็ถ้าให้ผมวอร์ดก็คงจะเป็น ตรงเนี้ยแน่นอนแหละ pink ต้องเดินมาวอร์ดตรงนี้ด้วยอ่ะไม่จำเป็นต้องในพุ่มนะไม่จำเป็นไม่จำเป็นบางคนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยวอร์ด ต้องวอร์ดในพุ่มดิไม่จำเป็นนะไม่ได้ใช่ทุกวอร์ดต้องวอร์ดในพุ่มนะไม่ใช่ทุกวอร์ดต้องวอร์ดในพุ่ม แต่ pink ward ควรวอร์ดในพุ่มอยู่ส่วนใหญ่ แต่วอร์ดธรรมดาของ support ไม่จำเป็นต้องวอร์ดพุ่มเนี่ยผมก็ตรงนี้ตรงนี้ เหลืออะไรอีกอะ คือเวลากันอะเราไม่ต้องกันด้วยวอร์ดที่มันล้น มันไม่จำเป็นต้องถูกต้นขนาดนั้นนะ เวลาวอร์ดกันเนี่ยมันคือเนี่ยแค่ในจุดสำคัญ key location มันไม่มันอาจจะมันจะดูฟุ่มเฟือยน้อยกว่าวอร์ดแบบ วอร์ดเพื่อคุมแบบหมายถึงเพื่อ snowball หรือเพื่อนำเกมอะ วอร์ดกันเนี่ยนี่คือ key location แค่2ที่เองตรงนี้กับตรงนี้ถูกไหม โอเคมันอาจจะมีที่พิลึกพิลึกก็คือหลังตรงนี้ แบบว่ามีแบบตัวแบบเม็ดบาดหรือลีซินอะไรเงี้ยข้ามกำแพงมาหาเราก็ ทำใจอันนั้น หรือบางทีก็อ่ะให้อีกอันหนึ่งวอร์ดมังกรเนี่ยคือ3จุดที่ สามารถทำให้ถ้าเราไม่โดนฆ่าในเลนเนี่ยเราไม่โดนอะไรไม่สามารถโดนอะไรจากนอกเลนได้ละอันนี้คือ safe สุดละ แล้ววอร์ดที่เหลือทำอะไรวอร์ดที่เหลือก็รอตามสถานการณ์วอร์ดไม่ได้มีเอาไว้แค่แบบว่า ใช้ช่วงไม่สู้ช่วงสู้บางทีก็ต้องวอร์ดแบบสู้กันในพุ่มนี้เราก็ต้องวอร์ดระหว่างสู้อะไรอย่างเงี้ย หรือแบบว่าเจอ Thresh ต้องใช้วอร์ดใส่ lantern บาบาบาคือ รอเก็บไว้ใช้อ่ะ บางทีบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย ถือวอร์ดไว้ในตัวเยอะดีหรือแบบไม่มีวอร์ดเลยเท่ากันดีแบบไม่จำเป็นนะ คือเราต้องมีเขาเรียกอะไรอะ mindset เกี่ยวกับวอร์ดใหม่คือ ที่ใน map ที่เราต้องการที่จะอยากมองเห็นเนี่ยครบแล้วหรือเปล่า แล้ว เราเหลืออีกกี่อัน ถ้าเราเหลือศูนย์แต่ละที่ที่เราต้องการมองเห็นครบแล้ว ไม่ต้องกลับไม่จำเป็น คือผมเห็นบางคนหลายคนเลยแหละ ชอบกลับบ้านเพราะว่าอุ๊ย ward หมด แต่ ward ดีแล้วนะ แต่ ward หมด มันต้องดูว่าต้องตัดสินใจก่อนไม่ใช่กลับทันที แล้วก็ไม่ใช่ไม่กลับตลอด ต้องตัดสินใจก่อนว่าโอเคณจุดนั้นของเกมอะ เพื่อนต้องการจะเล่นอะไรไหมแบบถ้า AD ยังยืนฟาร์มอยู่แล้วเราวอร์ดไว้แล้วแต่เราไม่มีวอร์ดโอเคยังไม่ต้องกลับยังไม่ต้องกลับไม่จำเป็น แต่ถ้ามันเป็นจุดที่แบบเกมเริ่มเอื่อยอย่างเช่นแบบว่าเฮ้ย เรารู้ว่า AD อะอยู่คนเดียวได้แน่นอนช็อตเนี้ยคือแบบ ยังไงก็ได้อะอย่างเช่น ผมปักวอร์ดนี้ปุ๊บปุ๊บใช่ไหม AD ผม อยากได้เงินอยู่ แต่ว่าเราเพิ่งฆ่า sup อีกฝั่งไป เหลือแบบก็จะเป็น1-1อย่างเงี้ย และ AD ผมก็ยังอยู่ในสภาพที่โอเคอยู่ แล้วผมแบบเฮ้ยอยากกลับว่ะ วอร์ดหมด แบบอยากไปเติมวอร์ดแล้วไป แต่อันเนี้ยมันเหมือนกับไปชนไปเรื่องอื่นมากกว่า ที่จริง ว่าแบบว่าเรากลับไปทำอะไรต่อ แต่ก็นั่นแหละมันเป็นแค่timing ที่เราสามารถกลับไป refill ward ได้เข้าใจปะ แล้วแบบไม่เสียอะไร ถูกไหมเพราะว่าเขาจำนวนลดลงหนึ่ง วอร์ดกลางเลนก็ผ่านเป็นแล้วก็จะเป็น ward คุม objective ผมยกตัวอย่างของป้อมไปแล้วอ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างของอย่างเช่น objective แบบ neutral บ้างเหมือน objective แบบพวกมังกรพวก Baron เขาจะเรียกว่า neutral นะเหมือนแบบ objective ที่เป็นกลางไม่ได้เป็นของใคร ถ้าผมจะเป็นฝั่งฟ้าอยู่เหมือนเดิมเนี่ย ward ก็ ward เข้าไปในป่าส่วนใหญ่จะเป็นวอร์ดเข้าไปในป่า ทำไม คือบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่วอร์ดทำไมต้องวอร์ดป่าทำไมไม่ ward lane เพราะว่า ในเลนอ่ะมันมี minion อ่ะที่ทำงานให้เป็นวอร์ดให้กับเรา เนี่ย เดี๋ยวผมจะดันอันนี้เข้าไป พอผมดันเข้าไปเนี่ย ผมจะเหมือนมีวอร์ดกลางเลนตลอดเวลาเลย ถูกไหมเพราะ minion อ่ะจะคอยดู vision ให้เรา เนี่ย minion เนี่ยเหมือนดูเข้ามาถึงตรงนี้เลยนะ เนี่ยดูเข้ามา แล้วดู vision ที่เขาจะเดินมาโดยที่ผมไม่รู้ได้ดิ กลางมี minion ตรงนี้มีวอร์ด ตรงนี้มีวอร์ด โอเค เลนล่าง เลนล่าง ถ้าสมมติ minion อยู่ตรงนี้ ก็เหมือนกัน หรือเพื่อนดันเข้ามาถึงตรงนี้ ดูดิ ไม่มีจุดบอดเลย ผมเนี่ยมังกรฟรีมังกรแล้ว ถ้าอีกฝั่งเลือกที่จะมาสู้ ผมเห็นหมด พร้อมที่จะสู้ หรือพร้อมที่จะถอย ตัดสินใจเอาได้ เนี่ยเหมือนกัน นะสมมติผมเป็นฝั่งแดงแล้วผมอยากคุม Baron อย่างเงี้ย อ่ะ ผมคุมตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ วิธีเข้า Baron เหลือแค่จากเลน ดันบน ดันกลาง เนี่ย ถ้าเราไปดูพวกคนแข่งอ่ะเขาเลยจะ เราจะได้ยินคำนี้บ่อยมากเลยว่าไปดันเลนนี้ไปดันเลนนั้น ไปดันบนไปดันกลาง เพราะว่าเนี่ยเหตุผลนี้แหละ เพราะเราจะได้คุมแบบโดยสมบูรณ์แบบ แล้วเดี๋ยวพอไปที่late game ใช่ไหม late game เนี่ย ward ไม่ fix มากๆเลยนะ มันแบบเนี่ยมันก็จะใช้กฎเดิมว่าเราอยากทำอะไร โอเค เราอยากได้ป้อมนี้ ป้อมสองอีกฝั่ง โอเค เราวอร์ด Ward นี้ ward ข้างๆ ward เห็นว่ามีคนตัดมาจากกลางไหม แล้วก็อันนี้จะเป็นวอร์ดที่ทีเด็ดตลอดเลยจำไว้เลยว่าวอร์ดที่ลึกเข้าไปในบ้านอีกฝั่งอ่ะเห็นว่าคนมากี่คนอ่ะ เหมือนอันเนี้ยเหมือนที่ผมบอกอ่ะไอ้วอร์ดอันตรงเนี้ย คือทีเด็ดมากเลยเนี่ยมันคล้ายๆกัน แบบอยากเอาป้อมนี้แล้วมีวอร์ดตรงนี้คือดีมากคือมันจะแบบง่ายอ่ะเออมันจะทำอะไรง่าย เนี่ยเห็นปะสามที่ แล้วนั่นแหละแค่นั้นเลยมั้ง late game คือ late game อะ ward ตรงไหนก็ได้เลยตาม objective แล้วก็วอร์ดเก็บไว้มีไว้สู้ก็ดีเหมือนกัน ซึ่งใน late game เนี่ยแทบจะส่วนใหญ่เลยนะ คือ มันเป็นจุดที่แบบพอมี fight มันจะ fight ใหญ่แบบเวอร์ fight อลังการคือตายกันเป็นนาทีอะไรอย่างนั้นได้ objective ชนะเกมแพ้เกม เพราะฉะนั้นอ่ะ เขาจะเวลาแบ่ง ward อ่ะเขาจะ ward เป็น2 phase phase คือมา plan แต่มันไม่ได้เสมอไปนะ ไม่ได้เสมอไป ถ้าผมปักแล้วแบบว่าผมต้องการทำเดี๋ยวนั้นเลยก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าบางทีอ่ะ ผมปักเพื่อคุม map นะ โอ้สามที่นี้ผมอยากเอาป้อมนี้ใช่ไหมผมรอเพื่อนเพื่อนผมยังไม่พร้อม แต่ผมแบบ สามารถมาวอร์ดได้ก่อนโอเค ผมกลับบ้านปุ๊บ กลับบ้านเสร็จโอเค เพื่อนทุกคนพร้อมมาวอร์ดจริงๆจังๆเอ้ยเขาเรียกอะไรเหมือนแบบอันนี้คือคุมคร่าวๆนะถามว่าเราต้องคุมซ้ำไหมไม่ต้องไม่ต้องขนาดนั้นนะ ไม่ต้อง ไม่ได้อะ ผิดว่ะเอาไหม คือเราต้องแบบว่า ไม่ได้จะเป็นต้อง แบบ วอร์ดแล้วต้องอยู่เพื่อเฝ้าวอร์ดขนาดนั้น แล้วก็ไม่จำเป็นต้องแบบ reset ตลอดเหมือนเดิมเหมือนที่บอก เราต้องแบ่ง balance ให้ถูกบางทีอ่ะจุดที่เกมมันว่างอ่ะเราได้ vision ที่ดีแล้วอย่างนี้แล้วใช่ไหมเราไม่ต้องเฝ้า เรากลับบ้าน กลับบ้าน เราออกมาใหม่ เราใช้วอร์ดเนี้ยเพื่อเอาไปเป็นวอร์ดสู้ได้วอร์ดสู้คืออะไร โอเคอยู่ดีๆ เพื่อนเราจับคนได้แถวนี้ปุ๊บเราเอาละเราต้องมี vision ในพุ่มนี้ละถูกไหม เราสู้แถวไหนเราต้องมี vision ในพุ่มนั้น โอกาสชนะเยอะมาก ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วจริง ๆ เพราะว่า เพื่อนเราจะเล่น fight ง่าย ในขณะที่อีกฝั่งก็เล่น fight ยากเพราะว่า มองไม่เห็น ถูกไหม แล้ว late game เนี่ยคือ มันจะมี trick อยู่ มันจะมี trick ในช่วงหลังจาก mid game ไปแล้ว หลังจากแบบว่าป้อมไม่ค่อยมีละ ป้อมหนึ่งแตกหมดละ trick นี้เป็น trick ที่เดี๋ยวเลยผมคิดขึ้นมาเองมั้ง คือ มันจะเป็นจุดของเกมที่เราอ่ะจะวอร์ดในที่แปลกๆ เน้นอีกฝั่งแก้ยากมากกว่าที่จะเห็นเยอะ มันเป็นวอร์ดที่ เหมือนเราชนะ fight แล้วอ่ะสมมติผมยกตัวอย่างให้ง่ายๆเลย อันเนี้ยมันเกิดขึ้นประจำ เราอยากมาสู้มังกรแต่ไม่มีใครได้มังกร แล้วเราตายพอๆกัน แต่ผมดันรอดแล้วผมยังมีวอร์ดอยู่ ผมจะทำอะไรก่อนกลับก่อนที่จะมาสู้กันอีกรอบนึงเนี่ย อันเนี้ยผมจะเรียกว่าวอร์ดแบบ เขาเรียกว่าวอร์ดอะไรเดียว ward ไปเถอะ ward ไปเถอะนี้ แต่ก็ไม่เชิง มันจะมีที่สำคัญสำคัญอยู่เขาเรียกวอร์ดแก้ยาก เออ ควรจะปักในที่ที่แก้ยากที่สุด เพราะอะไร เพราะวอร์ดเนี้ย มันจะโดนแก้แน่นอนส่วนใหญ่ อ่ะลองคิดสภาพ คุณเป็นคนที่แบบว่าแพ้ fight เนี้ยแล้วคุณเป็นฝั่งสีแดงอะ แน่นอนเดินมา เดินเข้ามาในเลน ยังไงก็ต้องเอ้ยเดินเข้ามาในป่ายังไงก็ต้องสแกนป่านี้ถูกไหมเนี่ยต้องสแกนให้หมดเลย ซึ่ง เขาคงไม่ได้แบบว่า full scan หรอกมันก็คงอาจจะมีแบบว่าหลุดหลุดหลุดบ้างแบบว่าสแกนไม่เจอ ward นู้น ward นั้น ซึ่งวอร์ดเนี้ยผมจะชอบปักในที่อย่างนี้ ตรงหมางี้ ตรงนี้ไม่ค่อยโดนแก้ ซึ่งวอร์ดพวกเนี้ย เหมือนเดิมวอร์ดเป็นวอร์ดที่ลึกแล้วไม่โดนแก้ ซึ่งมันจะไม่มีผลดีตรงที่ว่า หลักๆเลยคือเราจะเห็นก่อนแล้วมันแบบ มันจะวอร์ดอยู่ทนนานอะเข้าใจปะเห็นแค่แบบเห็นแวบๆว่า เอ้ย โอเค เดินมาตรงนี้นิดๆหน่อยๆก็มีผลละ คือวอร์ดที่ดีคือวอร์ดที่ไม่โดนแก้แล้วก็ให้ข้อมูลที่ดีนะที่จริงไม่ได้วอร์ดที่แบบว่า ตรงนี้ตรงในพุ่มอะไรอย่างนั้นคือแบบว่าลบๆทิ้งไป แล้ววอร์ดเนี้ยคือที่ทีเด็ดที่สุดเลยเนี่ยคือเป็น ward TP ward ที่เทพเนี่ยคือวอร์ดที่เพื่อน TP เรามาแล้วเนี่ยมันจะไปอยู่ข้างหลังอีกฝั่งหนึ่ง การที่เราจะมี ward TP ได้เนี่ยอย่างแรกเลยก็คือปักไม่ให้มันโดนแก้ ซึ่งในแต่ละป่าเนี่ยมันก็จะมีที่ที่แบบว่าไม่เหมือนกันอย่างเช่นเนี่ยป่าฝั่ง blue เนี่ยผมก็จะเน้น2ที่นี้ ถ้าเป็นป่าฝั่ง red ผมจะเน้นตรงไหน ผมจะเน้นตรงนี้ มันจะ50-50แหละว่าเขาจะแก้เจอไหม ถูกไหมเพราะว่าถ้าเขาสแกนจากตรงเนี้ยโอเคเขาเจอแน่แต่ถ้าเขาสแกนจากตรงนี้แล้วเขาเดินชิดล่างเนี่ยเขาไม่เจอละ เห็นปะ เป็นวอร์ดที่แบบ ปักปักไปเถอะเข้าใจปะวอร์ดแบบเฮ้ยเดี๋ยวก็ reset อยู่แล้วเดี๋ยวก็กลับบ้านอยู่แล้วอะต้องมาสู้อีก fight หนึ่งอะปักปักไปเถอะแต่ว่าเน้นให้มันอยู่ในที่ที่แปลกที่สุดให้มันโดนแก้ยากที่สุดแค่นั้นแหละ นี่ก็ทั้งหมดละของวอร์ดเนาะ ก็ ลองเอาไปใช้กันดูแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรก็ ถามในคอมเมนต์ได้นะผมตอบทุกอัน เว้ย ใช้เจอกันใหม่ วิดีโอหรือคลิปหน้านะครับ รอดูเลย